เรื่องย่อละคร เรื่องเกาะรักกลหัวใจตอนจบ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันที่ สิบสอง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โครงการที่ฟากฟ้า เนย ปภาดา กับอายะคุปบริว วรพล ร่วมมือกันที่เอาการแสดงของชาวเกาะมุกล้อมมาโชว์ในงานเปิดตัว The Pearl ทำให้นักธุรกิจต่างชาติสนใจที่จะร่วมลงทุน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องทำโครงการแนวอนุรักษ์ธรรมชาติ คุณหญิงปิ่นมุก ใหม่ ณัฐฐา เริ่มเห็นด้วย เลยทำให้หุ้นส่วนบางรายไม่พอใจ คุณหญิงปิ่นมุกเลยจะพานักธุรกิจต่างชาติไปดูเกาะมุกล้อม
ทั้งอายะคุปกับฟากฟ้าและชาวเกาะช่วยกันเตรียมงานต้อนรับ แต่ระหว่างที่คุณหญิงปิ่นมุกเดินทางไปเกาะดันถูกโจรปล้นบนเรือ เพราะผู้ถือหุ้นบางส่วนที่ไม่พอใจสั่งให้เอกณภพมาขัดขวางไม่ให้พวกคุณหญิงปิ่นมุกไปเกาะมุกล้อมได้ เอกได้รับบาดเจ็บโดนยิง ก่อนที่จะไล่พวกคุณหญิงปิ่นมุกลงจากเรือทุกคนลอยคออยู่ในทะเลข้ามวันข้ามคืน แต่โชคดีที่รอดมาได้ จนมาถึงเกาะมุกล้อม
กนที ที ยังไม่เลิกล้มที่จะเอาตัวปลาวาฬ ฟุกอะพลวัตเลยบุกมาเผาบ้านฟากฟ้าพาปลาวาฬไป ฟากฟ้าพยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอ จนปลาวาฬได้โอกาสหนีจากกนทีเกือบจะถูกรถชน กนทีรีบพุ่งเข้าไปช่วย แล้วก็ถูกตำรวจจับ ฟากฟ้าได้ตัวปลาวาฬมาดูแลแล้วยังได้รับข่าวดีว่านักธุรกิจตกลงสัญญา คุณหญิงทวงสัญญาให้อายะคุปแต่งงานกับดารัน เจนนี่ ชีสรา ฟากฟ้าเลยยอม อย่าให้
ก่อนถึงวันงานดารันได้เปิดเผยใจกับอนาวิน โอ๊ต รัตถี อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้อนาวินยอมรับเต็มปากว่ารักดารัน แต่เรื่องราวความรักของทั้งสองคู่จะลงเอยอย่างไร จะแฮปปี้เอนดิ้งหรือไม่ อย่าลืมติดตามชม
ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง เจ็ด เอช ดี และไทยรัฐออนไลน์